ฝันเห็นหม้อ หญิงชายใดฝันว่าตนเองเห็นหม้อข้าวหรือฝันว่าได้นำเอาของใส่ลงไปในหม้อแกงนั้น ทายว่าผู้ฝันจะมีคนมาใหม่มาขออาศัยในครอบครัว หรือได้คนรับใช้คนใหม่ หรือหากผู้ฝันเป็นชายโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นแม่ศรีเรือน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ